สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีว่าบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ แถวนัมบะนะครับ เดินผ่านตึก นัมบะ hips นะครับ เป็นตอนตึก ทรงสี่เหลี่ยมสูงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง หามุมอื่นให้ดูแล้วกันเรื่อยๆเนาะ ผม มาติดใจตรงเนี่ยครับด้านหน้าที่ผมถ่ายให้ดูคลิปเนี่ยมันจะมี เหมือนหน้าผาจำลองสำหรับการปีนเขาอะเนาะพวกนักปีนเขามือเปล่าน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งผม เห็นว่าการดีไซน์ตึกเนี่ยดูน่าทึ่งมากแล้วก็ดูสวยมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็สามารถทำฟังก์ชัน คือสามารถเปลี่ยนตรงดีไซน์ตรงนี้ให้เป็นฟังก์ชันในการแบบปีนเขาได้น่าทึ่งมากก็คือ ถ้าจะปล่อยผ่านไม่ถ่ายมาให้ดูเลยก็น่าเสียดายนะครับ เอาเป็นว่าผมก็ถือโอกาสเก็บ บรรยากาศของตึกนัมบะ hips นะฮะตรงแยกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตรงแถวนัมบะนะฮะมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า งานสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นเนี่ยสวยๆเยอะนะครับ หลายตึกก็น่าทึ่งมาก แล้วก็ตึกนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่เรียนสายสถาปัตย์ออกแบบก็เก็บไว้เป็นไอเดียก็ไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่า ตามไปแล้วกันครับ ถ้าใครอยากจะมาดูก็ไม่น่าจะมายากนะผมว่าขึ้นมาจากสถานีรถนัมบะ hips เอ้ย ขึ้นมาจากสถานีรถไฟนัมบะก็ ประตูออกทางออกที่25นี่ก็ชนเลยนะก็เจอเลยนะประตูทางขึ้นสถานีรถไฟก็ด้านหลังผมนี่แหละ นี่ครับ ตอนที่มีกิจกรรมงานแข่งการปีน เขาอะไรพวกนี้น่าจะ สนุกน่าดูเลยนะบรรยากาศน่าจะโอเคเลย เก็บภาพมาฝากครับสำหรับนัมบะ hips ครับ